เซาถ่ายดู
ข่อยบอกว่าข่อยสิถ่ายตอนเจ้าทาครีมแม่ ทาแป้ง ว่าข่อยสิใส่อันนั้นดอก ตอนบ่สวยเจ้าเป็นหยังคือสิบ่อยาก คืออยากให้ข่อยถ่ายอยู่ซั่น
เอ้า อันนี้มันค่ำแล้วน้อง
เอ้า มันสิเป็นหยัง คนสิสวยจะสวยยามใดก็ได้
ถ้าฉันรวยจะสวยให้ดู
นะจ๊ะ นะจ๊ะ โลด
แหละ
คิ้วสอเขาลักเบิดแล้วค่ะ <laughs> เอาก็ซ่าง
เขาลัก
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปเรื่องเทื่อ
เขาอยากได้
มันบ่
ก็คือแบ่งปัน
สำคัญ อันใดสำคัญก็อยากสูนแหน่
ก็คือความหมายคือว่า น้อง FC ส่งให้ ไผก็ส่งให้
เอื้อย อัน สาวเมืองร้อยเอ็ด เมืองสาเกตนคร เมืองสาเกตนคร
เดี๋ยวเอื้อยสิว่าก็
เอื้อยลาวสิซื้อให้ใหม่อยู่
เดี๋ยว
ลาวว่าน่ะ คันมันเบิดแล้วน่ะ
มีคนลัก
ข้อยได้ยินลาวเม้นมาดอกว่า บ่ได้เว้าลอยๆ ค่ะ
มีคนลักของเอื้อย
บ่เสียศีลเว้าไปคือหยังยายร่อนดอก
ก็ลักอีหลีหน่อย สอเขียนคิ้วสามอัน เอื้อยมีแต่น้อยๆ น่ะ
เออ
อยู่ตัวหยัง
สออยู่ไส สอนี่เด้ สอ
มันบ่มี มีอันเดียวเนี่ย อันนี้คาตาลา
นี่นี่นี่
อันนี้
แดงๆ นี่เห็นบ่นี่
ก็เหลือเท่านี้ เพิ่นส่งมาให้สามแท่งพุ้นน่ะ
ก็เหลือก็ฉีดอันนี้ละ ฉีด
จ้ะจ้ะจ้ะ
ตอกนำเด้อ เออ บังคับอย่างเดียว
คนเฮาบ่เชื่อใจ
ปั่นตายคามือพุ้นละ บ่เสียใจแล้ว ลงมาจกเงินมีฮอด 40 บาท เมื่อกี้ถามให้ตู้ใหม่ 20 บาทบ่มี เฮาว่าขอ 5 บาทมี จกออกมา 40 50 60
บ่ อันมื้อเช้า
บ่ บ่ ขู่ออกไปแล้วพุ้น
ตายมากู
ยายเฮ็ดดีๆ
อนาคตละบาด
มันสินั่นแน่ๆ สีออกซ้ำ
กันเบิดต้นเบิดเด้
บ่มีแนวเอียบสะบัด
กลางหางกูสิปาแป้งข้าวหากูดอก
ซื้อปูนมาให้เราโหลดจักสอบหนึ่ง พู้น
บ่แม่น ซื้อแป้งพม่าปะปะปะก็แล้วดอก
เออ ผู้ชนใจดีเพิ่นซื้อให้ดอก มันก็ตามสภาพ
บ่แม่นอีหยัง
มันเจ้าไปเจ้ามา
เอ้า
เบิ่งแหน่ มันก็พังง่ายอยู่ดอก
หมู่เพื่อนฝูงน่ะ
มันเป็นตะพัง
เขามีแต่อยากได้
ซื้อของอันแบบที่ว่ามันนั่นเด้อครับ FC คัน
ก็เลยว่า
มาให้เราน่ะ
นายนาย
ที่ว่า
อัน โอ้ มึงได้ของฟรี
บ่ต้องยี่ห้อหลายดอก เราใส่แบบ
ยายร่อนนี่เป็นคนใจกว้าง
ธรรมดานี่ล่ะ จ้า
อยากเอา เอาไปใช่ไหม
ผัวเด้
จนตายนี่
ผัวให้เขาบ่ ผัวคือใจกว้าง
ผัวบ่ให้
นั่น ผัวบ่ให้ คันว่าใจกว้างคือบ่ให้เขาซั่น
ว้าย บ่ได้ บ่ได้พะนะ
เอ้ย นี่ล่ะคนเว้าบ่จริง บ่ออกจากใจ มันเป็นจั่งซี้ล่ะ
หมู่ผัวคนเดียวเนาะ
ต่อละแม่นแหล แม่จ๊ะ ว้าย <laughs> บู๊ด พุ้นน่ะ อาดลาดอยู่พุ้น อยู่คอพุ้น ขาวเคินเลินอยู่ <laughs> สีดคัก
หลานสาวให้
ขอหรือให้
ซื้อเขาคักๆ 50 ฝากไว้ยน
เอาจัดไป ซะบังล้วน เขียนคิ้วให้น้องเบิ่งเอ้ย น้องอยากเบิ่งเอื้อยเขียนคิ้ว จัดให้ FC เบิ่งงามๆ ดู
ลิปสติกก็ลักของเฮา
เออ
เหลือหลอดเดียว
คนดีเพิ่นบ่ลักดอก
สูคือเป็นหยังคือ
ยาย ถ้าเจ้าเป็นคนดีๆ เพิ่นบ่ลักดอก
บ่แม่นนี่ เฮาเป็นคนใจดี ก็มึงอยากได้มึงก็เอาไปเถอะแม่ แถมลักเงินเฮาซ้ำมื้อนั้น
เจ้าเป็นคนเมาเพิ่นเลยลัก บ่แม่นหยังดอก
เออ มึงเสิร์ชลักกูไปเรื่อยๆ โลด
เขาสิลักฮอดเซิงเจ้าเด้อ
กูเด้อ บ่มีดอก
เดี๋ยวข้อยสิบอกไผว่า
บอกไผ มาแม่
นอนไปแก่ นอนในแก่วัดดีๆ
เจอนะ
ใส่ฟ้าอีทกโดด ให้เขาเล่าเส้นก่อน
โอ้ย
ก่อตะไคร้อยู่แก่วัด
โอ้ย ขอร้องเด้อ เสื้อเอียโลด
แน่จ้ะ
มึงไม่แดกกูง่ายดอก
เออ
ซุ่มเนี่ย
เออ เอา มึงสิทาหยังอีกบัดนี้ ข้อยบอกว่าเขียนคิ้วให้หลาเบิ่งแหน่เอื้อย
เนี่ย เอาปะแป้งตัวนี้ก่อนจ้ะ
จ้ะ จ้ะ ไอ้นี่แต่
แป้งน้องซึง แป้งน้องซึง
เคยซึงให้บ่
เออ แป้ง
เอฟซีลาวหลาย ยายรอนนี่ ลาวไปไสเพิ่นก็ให้ลาวคือเก่าหั่นล่ะ
ให้
แต่ว่าเอาไปโลด แต่ว่าอย่าให้จับได้เนาะยาย ลาวบอกอ้อมบ้านคือกัน
ฟังนะ ถ้าอยากได้ของในกระเป๋าเนี่ย
เนี่ย
เอาแต่ของอย่าเอาเงินซะ
มันบอกบ่ได้ดอก มันเป็นตาเอา เขาก็จะเอาตัวผู้มักเอาอะ
โอ้ อุกอัง
มาบอกเขาหยังของบ่รักษา หอบมาหยังกระดอกกระเดี้ยเต็มกระตอกกระตา
รักษาอีหยัง ความหมายคืออยู่ในกระตา
นี่จ้ะ
เข้าใจอยู่ตัว
นี่
ของกระตาอย่า
เอามาอ้อนเอฟซีซอยแน่นี่ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิลุยหนี้เขาง่ายๆ นี่
เออ
ลูกน้องสิซอยจักเครื่องเด้อ คันมีข้อยสิซอยเด้อ เอื้อยเด้อ คันเอาเมือบ้านบ่ได้ดอก คันลาวย้านมันหายว่าซั่นลาวว่านะ
บ่เอาไว้
แต่ว่าสิมาไว้นี่
เอาไว้นำน้อง
แต่ว่าคันสิมาไปไส แต่ว่าเอาไปเลยครับ ผม ยามผมบ่น่ะ ผมก็ จักหน่อยผมไปเฮ็ดงาน
ก็ล็อกบ้าน อุ้ย เอื้อยข่อย
อาบน้ำ
จ้ะๆ อุ้ย อาบมาพี่ โอ้ หนุ่มเนาะ
เท่าใดก่อนเนี่ย เท่าใดก่อน
รวมเบ็ดเสร็จคือ 7,000 พุ่นนะ
โอ้
บ่แม่นหยังเอ้ย สู้ได้นะจ๊ะ ใจรัก
ดังเพียงเดียวเท่านั้นเนาะ
แม่น
ปิดยอดเลย
ต่อมาเฮาอาจสิดังอีก
โอ้โห คือโม้แท้วะ
สมมุติว่าเพิ่นติดตามมา
แว่นตาแดงเฮาอยู่ไส แว่นตาแดง
แว่นตาแดงอยู่เฮือน อันนี้เอาไปสียาไก่
เอาบ่ไปที่ชอบที่ชอบติเว้าอยู่นี่ มานั่งโดนแล้วนี่ ข้อยถ่ายเบิด 5 นาทีแล้วนี่
โอ้